สวัสดีพี่น้องสั่งซื้อเค้ก มาฟรีมาเปิดดู ซื้อยายหน่อยพร้อมได้นี่ <laughs> ยายน้อยทุกกล่องเลย
เปิดหมดเลยเหรอ
เปิดดูว่าไหนบ้าง โอ้ยยางขึ้นมาเมื่อย โบเอาไปมัดอย่างอื่นได้เลยนะโบ สั่งจำได้ว่าสั่งบราวนี่ให้แกกล่องหนึ่ง โอ้ยขออภัยกินโซดาแล้วลงไปยางขึ้นมา อันนี้น่าจะเค้กมะพร้าวใช่ปะ เห็นแวบๆนี่ไงนี่ไง มื้อแลงเขาสิกินปลากันจ้ะพี่น้อง โอ้ยเมีย อ๋ออันนี้เค้กฝอยทองมะพร้าว
เฮ้ยน่ารัก
นี่เค้กมะพร้าวฝอยทอง
นึกว่าอันใหญ่อันเล็กมากที่
ก็เราสั่งปอนด์หนึ่งเขาก็เลยย่อขนาดให้ไง สวยมากพี่น้อง งามอ่ะน่ากินอ่ะฝีมือคนไทยได้นี่ คน เขาเรียกว่า คนสมุทรปราการ ขยับนี่ไปก่อน ดูจะมีเค้กอะไรอีกเมื่อนี้660โคน ก็ถือว่าบ่แพงนะ อันนี้บราวนี่ของหนู อันนี้เค้กบราวนี่สั่งพิเศษให้บีบีค่ะ160บราวนี่160สวยมากหนาเจ๊ะ อีกกล่องซิ เดี๋ยวขยับบราวนี่เอาก่อน อุ้ยเดี๋ยวหน้าไม่สวยลูก ไปไว้บนโต๊ะก่อนของหนูน่ารักมาก เพิ่นมากินบราวนี่ <coughs> ก็เลยสั่งบราวนี่นะคริสต์มาสพอดีพี่น้อง160ก็ซื้อกินโลดเอามาเฮ็ดเองถามว่าโอเคบ่โอเคอยู่แต่วุ่นวายชายทะเลเฮาบ่ได้เฮ็ดประจำ เกะกะขวางห้องอีกต่างหากเนาะ อุ้ยสวย สวยน่ากินมากเลยท่านผู้ชม สั่งน้องเขาได้นะที่แยบแล่ โอ้โหหมีน่ารักมากมึง อันนี้เขาก็เขียนว่า God Jul God Nyår ให้เป็นตัวหนังสือเนาะ
อันนี้ของแม่เด้อ
เค้กโบราณเหรอ ป้าดเค้กโบราณคือให้มาตั้ง16ถ้วยผลตายพอดีกินหมดบ่บอกว่ากล่องน้อยเด้ ฟาดกล่องใหญ่มาเลย คือให้กล่องใหญ่แท้ละจ้า ถามขายแบงนะปูกันนะ มันหลายเกิน เดี๋ยวถามขายแบงนะปูก่อน อ่ะเฮาเอาจานมาแบ่ง เฮาจะกินนะเฮาก็หยิบออก อย่ากินหลายเด้อกินข้าวก่อนเฮาจังกินอีก
กิน
กินอันนี้หนึ่งอัน ฝอยทองหนึ่งชิ้นแล้วกันนะ หรือจะเอามะพร้าว ชิฟฟ่อนมะพร้าวได้นี่ อุ้ยถ้ากินเยอะปะนี้กินเขาบ่ได้เลยพอใหญ่หายได้บัด <laughs> พวกเธอกินอะไรกันนี่ อร่อยชิฟฟ่อน ย่างแซ่บ ชิฟฟ่อนบักพร้าว อีบีบีเอาอัน ชิฟฟ่อนฝอยทอง มา เค้กชิฟฟ่อนเขา แป้งนี่ ฟูนุ่มเลย ชิฟฟ่อนใบเตย ไม่หวานมากโอเค อันนี้ใบเตยตัวนี้เฮ็ดอย่างงามเลย ชิฟฟ่อนน้ำมะพร้าวอ่อน เหมาะสมราคามากมาย แต่ก่อนแกทำงานเป็นกุ๊ก เนี่ย เรียนจบกุ๊กทำงานเป็นกุ๊ก และแกก็เป็นซึมเศร้า แกให้คำแนะนำสำหรับคนเป็นโรคซึมเศร้านำไหนอยู่ในเฟซ เลยตัดสินใจลาออกจากงานแล้วมาเฮ็ดงานที่เจ้าของมักเพื่อรักษาสภาพจิตใจเจ้าของนำ มะพร้าวนุ่มอยู่ ชิฟฟ่อนเป็นไงก็ บราวนี่เป็นไงโอเคไหม
ไม่ใช่บราวนี่มันก็เป็นคัพเค้กอะ บราวนี่เหรอ
ช็อกโกแลตเค้กหรือบราวนี่
ช็อกโกแลต
มาสั่งมาช็อกโกแลตบราวนี่ใส่นั่งเฮ็ดผิด เค้กโบราณ นุ่ม เค้กวานิลลา ซอสส้มนะ ซอสส้ม ซอสเดียวกันกับที่เรากินอยู่ร้านกาแฟเลย ชิมมุมนี้ไหม เหมือนเลย ออกหวานๆเปรี้ยวๆ เค้กโบราณสมัยตะกี้ได้กินกล่องหนึ่ง แข็งๆ ซะดอก ว่ามันกินแต่แป้ง พอไม่เป็นจักหน่อยนะ กล่องหนึ่ง 10 กว่าบาท 10 บาท ว่าแพงว่าซ่านจะสิได้กิน 12 เซน พอก่อน เดี๋ยวกินปลาบ่ได้ ถืกให้ แซ่บก็เฮ็ดบ่หวานแฮงพี่น้อง ตัวครีมข้างหน้าก็อร่อย ไม่เลี่ยน เบิดนี่ 660 ประมาณ 2,000 กว่าบาท 2,100 2,200 ประมาณนี้แหละเนาะ แต่แม่ปูโทรมาวางไดแล้ว ขนมเค้กเราก็ถูกแบ่งไปนะจ๊ะท่านผู้ชม นี่ มันแซ่บอยู่ แต่สิกินปลานะ มันสิกินบ่แล้ว หาที่เบียด ไปเฮาไปไว้หลังบ้านคือกันของเฮา มีที่เก็บ หิวเมื่อไหร่ก็เดินไปเลยลูกบัดนี้ แซ่บหลาย